อันดาเย็นไหมลูก เย็นชื่นใจเลย
ตอนหนาคนน่ะ
เออ
ตอนบ่ายคนเต็ม
นะ
ดาพ่อเปียกลูก ไอคิว
เมื่อน่ะก็มืดตก
ไอคิวลูก
เหยียบให้มันเต็มตีน
มา
นั่งแบบ
นั่งที่ย่าง
ไม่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 เอา
ผมไป
มาไป
ไอเคครับ
ได้อยู่เปาะ
เห็นน้ำมันขาด
เออ
ระวังหมวก
อะดึงดึงดึงระวังหมวกนะ เอ้ยเย็นไหมลูก โอ้ยเย็นจังเลย เอ้ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มใหญ่เลยแม่
พ่อรองเท้าไว้ไหน
ชอบใจ
พ่อยืมรองเท้าผมเหรอจะเอาไปแช่น้ำ
นี่ไง
ตอนนี้รองเท้าดาลงไปมันจะได้มันจะได้ข้าวไงลูก
บรรยากาศ แม่น้ำวังค่ะเย็นเย็น
มันขับไปในตัวเนี่ย
พาลูกมา เล่นน้ำกัน โอ้โอ้เบาๆนะลูก
รองเท้าหนูจะ
เอาบอก
บรรยากาศดีแรง
หาย
จะห้าอย่างค่อยลากไปมันก็เดี๋ยวรองเท้ามันก็จะข้าว
จ้า นี่ น้ำก็จะลง
มันจะสะอาด เห็นไหมเนี่ยบอกว่า
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ใส่เจียวข้าวสั้นไปเลยไปเจ้าอ่ะ
วันนี้ คนไม่หลาย
เดี๋ยวบุญผู้ตอนนึงคนมาเต้น
มาตอน
ก็แค่เบียร์
เออ เนี่ยแล้วเขาก็มานั่งกินตรงโต๊ะเนี่ยเนาะ เย็นสบาย มันตอนนั้นที่ตาเจิดมาน้ำมันขึ้นมาถึงขนาดนี้เนาะ ที่เธอขึ้นไปนั่งกินกันบนเนี่ย นี่ อันดาเดินสบายเลยอะ <laughs> อันดา
เบียร์มันไป
อันดาอยู่ไหน
อยู่นี่
<laughs> สวยมากเลย นางงามดู ซูมหน่อยดิ เนี่ยซูมมาได้แล้ว เออ ข้ามมาได้สบายเลยเนาะ ไอคิว ไอคิวครับ ไหนไหน
นะดูก็มันมั่นก็มันมาแน่นน่ะแน่นก็
จ้าเอ ไอคิว ง่วงกอทำไมตาเมยลง
ระวังน้ำนะเดี๋ยวพะเลิศนะอย่าย่างเอง
ระวังมันหงายแบบว่าหงายหลังไปนะ
ค่อยๆ
พูดแบบนี้ไม่กล้าเล่นแล้วอ่ะ
ไม่ใช่กลัวมันมาแน่นไง
<laughs> เออ
พอเล่นเต้ไหนอ่ะ
น้ำใส่จะค่ะเข้าป่าด้วย
นี่นี่ปลา น้ำใสเห็นตัวปลา ปลาติดเดียว
คือตกแล้วไปแล้วนะ บ๊ายบายไปแล้ว
<laughs> ไปไหน
แต่นะ
มันไหลไปเนาะ แต่น้ำมันไหลไม่แรง
โอ้
เนี่ยพี่โฟพี่ฟิล์มมาชวนมาเล่นเนี่ยอันดา
ใช่
อืม
จะจะมา
มาเจ้าหน่อยละ
จะมาตอนแปดโมง
เออ <laughs>
มาเวลาเนี่ยกะ
เออ จะได้เป็นคนไม่เยอะ
อืม
บรรยากาศดีมาก ไม่ร้อนหรอกเนาะหนองใต้นี้มันเย็นอยู่ เนาะไอคิวเนาะ
หนูเนี่ยดีโดนแดดอ่ะ
อ่ะ เออ เป็นอย่างหรอกลูก
พอเลิศนะนะพอเลิศนะ
หงายหลังไปนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เย็นดี <laughs>
ยุงกัดมาเลยว่าอุ้ย
ถนนอันนั้นเมีย
ตอนมา
เป็นแพ้ใช่ไหมมารอบแล้วนะ
รอบที่มาพาคิวฉีดวัคซีนอ่ะ
ยุงคมนั่นกะ
มันโดนขบ นั่งกินหมูกระทะกันไงตอนนั้นอ่ะ
ที่หมูถ้าอยู่ในบ้าน
ยุงทั้งนั้น
ยุงกัดเลือดมันหวาน
ใส่เสื้อยาวเขาอู้กับเนี้ย
มาครบปีน
ใส่ถุงเท้าเนี่ย
ชื่อ
เป็นแค่ยุงบ้านเขานั่นน่ะยุงที่ครบที่เนี่ยนะ
แสดงว่าแพ้ยุงที่นี่
เพราะอยู่ที่นี่มันร้าย
<laughs> อันดาแหละ
แล้วพอรองเท้ามันจะขาวแล้วเห็นไหมเอาลงน้ำจะแต้แน่
อืม
มันต้องเอาไปถอดไว้
บรรยากาศดีแฮงนี่
เจ๊วะเนี่ยนะพ่อ
อันนะ
อุ๊ยอุ๊ยจะหล่น
รองเท้า ของอันดาเนี่ย
โอ๊ ยก้อนเปีย
คือ
ตั้งแต่เอ๊ะนะจะ
ไอคิวเนี่ยเนี่ย
เอาเอียงใส่กลับบ้าน
ชุดนักเรียนนั่นหรอ
ดูมองพี่แสบตาไปเนี่ยตาปือๆมันทำ
จะเอากางเกงสำรองมา
อ่า
งามแล้วเดี๋ยวเที่ยวเนี่ย
อืม
เตรียมผ้าไปเลย
เล่นน้ำหน่อยเล่นน้ำหน่อย
เออจับละจับสาย
จับไหมจับไหมเออ
ชอบยิ้มแล้วดูยิ้มแล้ว
เลย ยิ้มยิ้มไหนไหนไหนไอคิวไอคิวครับเอ๊ะ น้องชอบน้ำนี่นั่นเย็นเนาะดูดูเออแกว่ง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  เออหาว เออ เหยียบน้ำจืดไปก่อนเนาะน้ำทะเลวันหน้าค่อยไปเหยียบเนาะไอคิว วันหน้าไปเหยียบน้ำทะเลกันไหม ไปไหมลูก วันหน้าเนาะ นี่นี่
เอาก้อนหินล้อใส่ในกางเกงดีกว่า
เออวันนั้นอย่างก็วันวันสงกรานต์นะคะจะเอาของมาขายไหน
ฮะ อืม
วันนั้นนั้นหดน้ำพระเจ้า
ไอคิวไอคิว <laughs> ดูเล่นน้ำกับพี่ล่ะดูดูอยู่ <laughs> อ้า
ไม่ ก้อนหินล้อหนูตกไปแล้ว
เออ ลูกสาวคนสวยเป็นตะมวนเนาะ ไหนเขาถ่ายหน่อยซิจะไปไหนเนี่ย อ๋อขึ้นไปข้างบนบ่ ขึ้นได้ไหมเนี่ยระวังตกมานะ
ขึ้นไม่ได้อะแม่หนูขึ้นไม่ได้
ตอนนั้นจะกลับผ่าน
มา เอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ๊ย
แล้วใจแล้วเนาะ
เอาปั่นกระต่ายเอาเนี่ย
แล้วใจแล้วยังฮะ
โอ๊ย
คนชอบ
แม่หนูขึ้นไม่ได้แล้วอะ
มันขึ้นมาได้อันดาราขาฉีกระวังขาฉีก กางเกงจะแตก มันขึ้นไม่ได้ไม่ต้องขึ้นมันนะ
แล้ววันนั้นเราขึ้นมาได้ยังไง
เรามี คราวที่แล้วมันมีอันนั้นขั้นอยู่อะ แม่เห็นเขามี
มาแล้วคนมาแล้ว
คนมาแล้วสับสลิง
เซ็ง
หัว ไอ้หนู
อืม
ทำไมเขาต้องมา
อืม
หนูอยากให้
บรรยากาศดีจังเลยเนาะไอคิวเนาะ
ทำแม่เรา ไปเลยเจ้ารองเท้า ไปที่ชอบที่ชอบนะ
ชื่อ สวัสดีค่ะ
อันนะ
พามาชมบรรยากาศ
ไม่อยากจะมีรองเท้าใส่กลับบ้าน
แม่น้ำวังนะคะมีแต่ว่าน้ำจะน้อยละเริ่มแห้งหน้าแล้ง แต่ก็ก็ยังดีได้เล่นน้ำเย็นๆ กับครอบครัวนะคะ
ก็ก็เห็นนะไปเดินโดนน้อง
งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ